สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารัก วันนี้ถ่ายแมวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะแมวแมวอ่ะแมวแมวเออมาหาแม่มาหาแม่ เออสมัยก่อนเรามาเล่นกันอยู่บ่อยๆนะใช่ไหมเออทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะฮะ ใช่ไหมทำไมผอมจังเดี๋ยวนี้ผอมจังเลยอ่ะลูกๆไปไหนแล้วลูกไปไหนอะฮะลูกๆไปไหน ลูกๆไปไหนไอตัวน้อยๆอ่ะไปไหนอีกตั้งสามตัวน่า ไปไหนเอออุ้ย <laughs> น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยฝูงแมวของเรา น่ะน่ะน่ะ <laughs> เข้ามาหาแม่ทำไมจำเสียงแม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ทำไมผอมจังเลยอ่ะฮะ ไม่ได้กินหรอไม่ได้กินข้าวเหรอ ฮะเอามาแล้ว มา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  อะไร เอ้าเรียกทำไมเรียกทำไม อืมเดี๋ยวรถมาชนเอานะเอ้ยอุ้ยทำไมอ่ะอ้า เอ้ยแต่ตัวนี้เหมือนกับตัวนี้เลยเนาะ อืม น่ารักน่ารัก นี่แม่มันตัวนี้คือแม่มันนะคะ มอไซค์มาเร็วแล้วแล้วลูกหลบหลบมาก่อนหลบมาก่อนแล้วแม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 ว แมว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  น่ารักค่ะ อุ้ยตอนตอนเล็กน่ารักกว่านี้อีก ตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีเชื้อของ มันจะมีเชื้อนะป๋า น่ะเออเออรู้แล้วแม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 วไหนไหนอีก ยังมีอีกนะเนี่ย อืม นั่นน่ะมาแล้ว <laughs> ตัวนี้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ทำไมทำไมไอ้แมวตัวนี้ตัวนี้ละสวยมากตัวนี้ละสวยสวยมากๆเลย แมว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  ไหนไหนดูหน่อยสิ